กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมคอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชคเลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับมาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ งวดวันที่16มีนา65นะครับคัดพิเศษเลขพิเศษนะครับบนนะครับข้อมูลบนนะครับ ให้มานะครับท่านผู้ชม20 30 40 50 60 70 20 30 40 50 60 70 75 95 05 04 38 68 75 95 05 04 38 68นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับคัดพิเศษเลขพิเศษนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับแค่แนวทางเท่านั้นนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับผิดถูกไม่ว่ากันนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ไปตามมาต่อเลยนะครับงวดวันที่16มีนา65นะครับอาจารย์พีนะครับ งวดวันที่16มีนา65นะครับอาจารย์พีนะครับข้อมูลบนนะครับอาจารย์พีนะครับ67 68 75 78 67 68 75 78ข้อมูลล่างนะครับท่านผู้ชมข้อมูลล่างให้หลักหนึ่งนะครับข้อมูลล่างนะครับเด่น1วิ่ง1นะครับ14 15 17 18 14 15 17 18นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับอาจารย์พีแนวทางรัฐบาลไทยนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับผิดถูกขออภัยนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับท่านผู้ชมที่เคารพชอบกระจัดนะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ไปตามมาต่อเลยนะครับงวดวันที่16มีนา65นะครับหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับที่ให้ข้อมูลเรามาขอบคุณครับขอบคุณ ให้มานะครับท่านผู้ชมข้อมูลบนนะครับ913 915 913 915ล่างนะครับท่านผู้ชม95 95 95นะครับเลขกันนะครับ91 91 91นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับผิดถูกขออภัยด้วยนะครับชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับท่านผู้ชมโชคดีมีโชคนะครับมันๆเฮงๆทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับงวดนี้รวยรวยรวยสวัสดีครับ